สวัสดีชาวเมษค่ะ คุณได้สองถ้วยกลับหัวส่วนเขาได้หกดาบกลับหัว วันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะมีการเข้าใจผิดนะคะ หรือว่าเกิดความไม่สามัคคีเกิดขึ้นนะคะ ต้องใจเย็นๆก่อน แฟนคุณเขาก็ได้ไพ่ไม่ดีเหมือนกันได้หกดาบ เรื่องงานก็มีปัญหานะคะทำอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่สามารถจะทำได้ตลอดรอดฝั่ง เหมือนมีอุปสรรคเข้ามาทำให้ท้อ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็อาจจะมีทะเลาะกันเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้เกิดความไม่แน่ใจนะคะ ความสัมพันธ์เลยไม่ค่อยมั่นคงวันนี้ มีไพ่อะไรบี้ขึ้นมาตรงนี้ชัดเจนเลยว่ามันน่าจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องเข้าใจผิดกัน ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก เอ่อ this could be the one นะคะ ก็คือคุณสองคนน่ะมีพลังงานของความเป็นคู่ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเอ่อวิตกกังวลมากจนเกินไปหรือว่าอย่าคิดมากนะคะ จนทำให้เกิดเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะเอ่อความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้นะ คนโสดสนิทนะคะ ต้องพักเรื่องของความรักไว้ก่อนเพราะพลังงานมันไม่เอื้ออำนวยนะคะ ต่อความสัมพันธ์ในวันนี้นะคะ รอเจอคนที่ใช่นะ